สวัสดีทุกท่านครับ ผมคุณนรินทร์นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการที่เราจะ ไลฟ์ Facebook ไปในขณะที่เราสอนด้วยโปรแกรม Voov นะครับ หลายคนอาจจะใช้ โปรแกรมอื่นแล้วมันโอเค แต่เผอิญว่าผมใช้ Voov นะฮะ ซึ่งณปัจจุบันวันนี้วันที่ผมทำการอัดคลิปคือ ยี่สิบเจ็ด นะครับ กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ผมก็ไม่รู้ว่ามีกระบวนการกี่วิธีหรืออะไร แต่ผม เอ่ออยากบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ผม ขออนุญาต ใช้แล้วกันนะฮะ มันอาจจะไม่ได้ถูกต้องทั้งหมด นะครับ แต่ก็ขออนุญาตใช้นะครับ ก่อนอื่นก็ นะครับ แชร์หน้าจอก่อนเนาะ นะครับ ขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับ ผมก็ไปที่ นี่ครับผม Facebook ผมเลยนะครับผม Facebook ผมเลยเนี่ยครับ กดไปที่ Live Video ใช่ไหมครับผม Live Video นะครับ กดไป Live Video นะฮะ เราก็จะทำการ Live ถ้าท่านไหนที่มีเพจก็ไลฟ์จากเพจได้เลยนะครับ ท่านไหนที่ไม่มีก็ไลฟ์จาก หน้า Facebook ของตัวเองนะครับ โอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าท่านจะไลฟ์ยังไง แท็กใครไหม นะครับ หรือว่าไลฟ์เวลาไหนนะครับ หรือว่าอะไรยังไงก็ นะครับ สามารถที่จะกำหนดได้ แต่เราก็เลือกนะครับ เมนูที่เขียนว่า Live now นะครับ Go live now ก็คือ live ตรงนี้ ทีนี้ครับ ตรงนี้มันก็จะให้เซตอีกตรงโพสต์นี่ก็บอกว่าให้ไปลงในไทม์ไลน์เราไหม นะครับ หรือว่าเอาไปไว้ในเพจไหน หรือโพสต์ในกลุ่มอะไร อันนี้ก็แล้วแต่เซตเอา Title ก็คือหัวข้อเนาะ วันนี้จะอะไรผมอาจจะเขียนว่าทดสอบเนาะนะครับ test แล้วกันนะฮะ เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ test for Facebook นะครับ ยี่ ทับศูนย์เจ็ดทับสองศูนย์สอง สองหนึ่งครับนั้นรายละเอียดก็แล้วแต่ครับ จะไลฟ์ที่ไหนอะไรยังไง ถ้าขี้เกียจก็ที่อันนี้มาวางเลยก็ได้นะครับ ครับนั้นเรากดไลฟ์เลยเนี่ยมันยังจะไม่เห็นอะไรนะครับ แนะนำมาทางนี้ นะครับเอ่อบางคนใช้แอปพลิเคชันหลายตัว บางคนใช้ โอ บี เอส ใช้อะไร โอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่อันนี้ผมขออนุญาตสาธิตวิธีการไลฟ์แบบบ้านๆนะครับ ผมก็จะมาเลือกนี่เลยครับ use camera ครับ ก็คือใช้กล้องนั่นเองนะครับ ก็คือใช้กล้องในการไลฟ์ แต่ทีนี้ มาทางนี้ครับ มันก็จะถามว่าเราจะใช้กล้องอะไร แบบไหนยังไงนะครับ ผมขอเปลี่ยนตรงนี้เป็น share screen นะครับ share screen หมายถึงอะไร หมายถึงว่า ให้เอาหน้าจอนะครับ ที่กำลังที่กำลังทำอะไรอยู่สักอย่างเนี่ยนะครับ ไปทำการไลฟ์ ซึ่งตอนนี้นะครับ หน้าจอนี้เห็นไหมครับ ก็คือหน้าจอที่พร้อมจะไลฟ์ นะครับ แล้วก็ เตรียมพร้อมได้เลยนะครับ ที่จะไลฟ์ นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าหน้าจอของ Facebook เนี้ย นะครับ ก็คือทั้งหน้าจอทั้งเครื่องทุกอย่างเลย ถ้าเราเลือกแบบนี้นะครับ ก็คือทุกอย่างเลยนะครับ จะทำการไลฟ์แต่ว่ามันมีหลายอันนะครับ มันมีหลายอันอ่ะผมขออนุญาตกดก่อน แล้วกดปุ๊บมันมีให้คำว่าหน้าต่างนะครับ ถ้าหน้าต่างเนี่ย ถ้าเราเลือกแค่แอป Voov อย่างเดียวก็ได้ แต่เผอิญว่า ผมไม่ได้เลือกแอป Voov อย่างเดียว เพราะว่าเวลาผมสอน ผมจะต้องเอ่อเอาตัวอย่าง เอาวิดีโอ เอาภาพมาให้เด็กดู ซึ่ง การไลฟ์เนี่ยครับ มัน มันจะไปสับไปสับมาไม่ได้ ดังนั้นผมก็เลยเลือกเป็นทั้งหน้าจอ คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นในหน้าจอของผม นะครับ มันก็จะทำการไลฟ์ ไปด้วยเลย นะครับ มันก็จะทำการไลฟ์ไปด้วยเลยนะฮะ นั่นหมายความว่าทุกอย่างบนหน้าจอของผม นะครับ มันก็จะทำการไลฟ์เนาะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ถ้ามันขึ้นลักษณะตรงนี้นะครับ มุมมุมล่างขวามือมันแสดงผลก็แสดงว่าเราจะสามารถไลฟ์ได้หน้าจอทุกอย่างได้เลยอ่าจากนั้นผมก็ ไปเปิด นะครับ หน้าที่ผมจะสอนปกติ ซึ่งตอนนี้ผมอัดคลิปไปด้วยแล้วผมแชร์หน้าจอไปด้วย มันก็เลยไม่เห็นหน้าห้องนักเรียนทั้งหมด แต่ถ้าผมไม่ได้ทำการแชร์หน้าจอตอนนี้ มันก็จะเห็นหน้าเรียนนักเรียนทั้งหมด จากนั้นครับคุณครูก็กดไลฟ์เลยครับ มันก็จะนับ สาม สอง หนึ่ง ทุกอย่างที่คุณครูทำบนหน้าจอ ทุกหน้าจอทุกเสียง นะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งเรื่องเสียงนะครับ ขอแนะนำตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็นค่าเริ่มต้นไมโครโฟน นะครับ ให้เลือกเป็นอันนี้ นะครับ Realtek Audio ถามว่าทำไมให้เลือกเป็นอันนี้ เพราะถ้าหากว่าเราเลือกเป็นอันนี้ เสียงทุกอย่างในโน้ตบุ๊กของเราก็จะขึ้นไปด้วย แต่ถ้าเราเลือกไมโครโฟนใดไมโครโฟนหนึ่ง มันจะขึ้นเฉพาะเสียงที่เราใช้ในไมโครโฟน บางทีเสียงใน โน้ตบุ๊กเนี่ยครับ มันอาจจะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็เลย บอกเอาไว้นะครับ บอกเอาไว้วิธีการไลฟ์ครับ ผมก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูทุกคนนะครับ ถ้าเราทำการหยุดการไลฟ์หยุดการแชร์ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะหยุดให้อัตโนมัติ โอเคครับ มีอะไรเพิ่มเติมสอบถามได้ยินดีให้คำตอบเสมอครับผม สวัสดีครับ